สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวางแผนวันศุกร์นะครับอ่าโดยทีมงานของวันพฤหัส ก็วันนี้ก็จะมีผมน้องออยนะครับ เป็นคนวางแผนเทรดแล้วก็ มีพี่พี่ๆในกลุ่มนะครับทักทายกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอเคครับ แล้วก็ เริ่มจาก week เลยแล้วกันครับ <laughs> อันแรกเราเริ่มจาก week เลย อ่าดูกันนะครับ week week ทำอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเราดูจาก week นะครับ อืมเดี๋ยวขอเปลี่ยนกราฟกัน เอาเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็กซ์ กันนะครับ
วันนี้วันศุกร์เนาะต้องรอดูว่า
ใช่ครับ
week นี้จะจบเขียวหรือจบแดง
อืมใช่ครับเพราะว่าเพราะวันนี้วันศุกร์
นี้วันเขียว
ดูก่อน ตอนนี้วันศุกร์ทำอะไรครับวันศุกร์ก็คือมาใช้มาใช้ติดอยู่โซนนี้นะครับ ก็คือ week ก่อนอะเขาปิด week ที่แล้วเขาปิดเขียวได้ใช่ไหมครับก็บ่งบอกว่าเออหน้า ขาขึ้นเนี่ยก็ยังคงได้เปรียบอยู่ อืมแต่เขาก็ลงมาลึกเกิน <laughs> อันนี้ก็เป็น demand week เพราะให้เป็น demand week นะครับ แล้วก็นักลงทุนใน week ที่เราเห็นล่าสุดเลยอะก็จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ อ่าที่เป็น ตมส่วนตัว ของ week อืมแล้วเขาก็ลงทุนเป็นจุดเรียบขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ที่เราเห็น อ่าจากนั้นผมก็จะไป drop drop ไปดูนักลงทุนใน day นะครับของของกลุ่มนี้นะครับ ที่เขาลงทุนขึ้นไป พอ drop มาที่ day แล้วก็จะเห็นว่า อ่าไอ้ตรงที่นักลงทุนของ week ล่าสุดเนี่ย ไอ้ที่การลงทุนของ week ล่าสุดอะนะครับ ตรงเนี้ยก็จะได้เป็นโซน demand ของ day นะครับ ที่เป็นโซนของถูกอะนะครับ
อันนี้เป็นส่วนเข้มข้นของของดีเนาะที่เป็นต้นทุนของเขา
ใช่ครับใช่ครับอ่าตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น demand day แล้วเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยตอนเนี้ย day อะลงมาใช้ที่ demand เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ แต่ที่เขาลงมาเขาลงมาเป็นเพียงแค่ขาเดียวใช่ไหมครับอืมก็คือลงมาเป็นขา A อ่าตอนนี้เราก็รอ B C แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่า C จะจบไหนอาจจะอาจจะเลยโซนก็ได้หรือไม่เลยโซนก็ได้ แต่ถ้าถ้าจะให้ดีอะครับ week เนี้ยจะต้องจะต้องไม่ทะลุไม่ทะลุตรงนี้ อืมเพื่อบ่งบอกว่าขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่
อืมจะเป็นกระแสไปต่อถ้าสมมุติว่า
ใช่ครับมันเป็นกระแสต่อ ใช่ครับ
ค่ะ
ดังนั้น เราได้แล้ว ตีนั่งทุนก่อนครับเดี๋ยวลืม อันนี้เป็นตมส่วนรวมสีเทาของ day นะครับ
ต่อมาว่า
อืม แล้วตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันพักเป็น sideway นะครับเป็นตัวตัวของ day อืม โอเคครับอ่าตรงนี้ก็เป็นตัวตัว อืม โอเคนะครับ
Day เมื่อวาน day เมื่อวานปิด inside bar เนาะ day เมื่อวานปิดเขียว
อ่าใช่
inside bar ของแท่งแดง
ใช่ครับใช่ก็คือ day เมื่อวานเนี้ยเขาเขาปิดเป็นเขียวใช่ไหมครับ อืมแล้วก็เขาปิดเหนือชนะราคาราคาเปิดของแท่งแท่งเมื่อวานด้วยนะครับก็บ่งบอกว่าเออวันเนี้ยหน้า buy ก็อาจจะได้เปรียบ มีความได้เปรียบกว่าหน้า sell อืม พอพอดูจากการการพักของเขานะครับก็ ขอ drop ขอ drop ไปดูดีกว่าครับเพื่อความชัวร์ อืมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามีแรงซื้อเข้ามาแล้ว อ่าตรงนี้ก็จะเป็นตมส่วนรวมสีเทานะครับของ เอช สี่ ขอตีขาขึ้นไว้ก่อน อืมแท่งนี้ทำลายไหมครับเนี่ย หกหกสองสี่
ไหนพี่ออย
นิดนึงนิดนึงแต่เขาก็
อ๋ออันเนี้ยไอ้แท่งนี้ทำลายได้ครับแท่งนี้ทำลายได้
กลับมา กลับมาทันทีเนาะ
แล้วก็จะได้แท่งนี้มาเป็นเทา ของ เอช สี่
รวมเทาอืม
อืมเป็นเทาเขียวของ เอช สี่ นะครับเพราะว่าทำลายแท่งด้านซ้ายได้ อ่า
เป็นรวมแล้ว
เป็น เดี๋ยวก็ค่อยๆอัปเดตค่อยๆอัปเดต <laughs> แต่ว่ามันมันใช้ไส้อะมันใช้ไส้กัน
เพราะว่ามีแห้ง อ่า อ๋ออ๋อโอเค
ครับ อ่าแล้วก็ได้ตอนนี้เราก็ได้โซนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเราไปดูฮะ เทาของเทานะครับที่เห็นว่าตรงนี้มันมีความมันเป็นแนวรับนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีราคาเข้าเข้ามาใช้โซนนี้เลยอ่าจะให้ตรงนี้เป็นแนวรับของ เอช สี่ ไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ย ก็เป็นแนวรับ เอชสี่
โซนถัดไป
ต้องเป็นแนวรับนะครับ อ่ะ อันนี้เราดูว่าราคาไปติดอะไรมาใช่ไหมครับเราก็เห็นว่าเอ้ยราคาไปติด supply นะครับ supply ของ เอช สี่ อืม ก็มีโอกาสที่ว่าถ้าดูดูจาก เอช สี่ นะครับมีโอกาสที่ว่าราคาจะลงมาเป็น A นะครับเป็น A อ่าเป็น A A จบยังไม่รู้
ยังเลยอะ
เออ A ยังไม่จบนะครับ เอช สี่ เดี๋ยว drop ไปดูครับ drop ไปดู เดี๋ยวดูว่านักลงทุนตอนนี้ก็คือเห็นว่า นักลงทุนตรงนี้ครับตรงนี้มันก็เป็นตัวตัวใช่ไหมครับ อืม
อยู่ในแท่ง inside bar ของแท่งเขียวทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับใช่มันอยู่ในแท่ง inside bar นะครับตรงนี้เป็นตัวตัว ของ เอช สี่ อืม อันนี้เราเราก็ให้ถึงนี่เลยนะครับ ใช่ไหม อ๋ออันนี้มันเป็นมันเป็นรวมเทาอยู่แล้วนะครับ ด้านบนเป็นตัวตัว ตื่นเต้นนะครับเนี่ยขนาดวางแผนบ่อยแล้วเนี่ย อ่ะผมก็ drop มาดู เอช หนึ่ง นะครับพอ drop มาดู เอช หนึ่ง เสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่าเออที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยตอนเนี้ยใน เอช หนึ่ง อ่ะมันพักมาเป็น A B C แล้วแหละก็คือตรงเนี้ยผมมองว่าเป็น A เป็น B แล้วก็ C ครับจะลงมาใช้โซนแต่โซนไหนไม่รู้นะครับ แต่ตอนเนี้ยเราเห็นแล้วว่าอันเนี้ยคือแรงซื้อขึ้นไป อืม นี่คือแรงซื้อนะครับ อ่าส่วน
ค่ะ
ส่วน ไอ้แรงซื้อที่ซื้อขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้าเราดูด้านซ้ายนะครับเขาก็ทำลายนักลงทุนส่วนรวมได้ด้วยนะครับ ของ เอช หนึ่ง อืม นี่เอาขึ้นขึ้นไปทำลายแล้ว ก็ถ้าว่าตอนเนี้ยเขาทำลาย หนึ่งรวมหนึ่งตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ก็ถ้าว่าเราจะมองหน้าหน้าบายเป็นหลักนะครับวันนี้
อืม
จากนั้นก็เห็นว่าตรงนี้มันคือสวิงที่ส่งขึ้นไปล่าสุดแล้วได้ทำการกำลังย่อลงมาผมก็จะได้โซนที่เป็นโซนของถูกนะครับก็คือหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบแปด เป็นโซนที่ ราคาอาจเด้งได้ ครับแล้วก็อีกโซนนึงก็คือโซนนี้ครับที่เป็นตมส่วนรวมสีเทานะครับ ที่ราคาทำผลงานได้ก็จะให้มากกว่านี้โอเค เป็นโซนสังเกตการณ์แล้วกันครับ เอาแค่หนึ่งก็พอนะครับไม่ต้องไม่ต้องเล็กกว่านี้แล้วนะฮะ
เอ๊ะหนูอ่ะ
โอเค อย่างอย่างตอนนี้ใน เอช หนึ่ง ครับที่เราเห็นแล้วก็เราได้โซนที่จะเข้าเทรดแล้วทั้งหมดสองโซน ใช่ไหมครับก็คือโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็โซนที่เป็น demand ของ เอช สี่ ครับที่เป็นที่เป็นโซนเทานะครับที่ยังราคายังไม่ไม่ได้มาใช้นะครับในการขึ้นไปทำ high ของเขาได้ครั้งเนี้ย ที่ทำ high ชนะ เทาแดงได้อ่ะ
อืม
พอมา เอชหนึ่ง
ก็แสดงว่า
ครับ
รอให้หนึ่งเนาะรอให้หนึ่งมีแรงซื้อเข้ามาก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ ก็ ก็เป็นว่าได้แผนตามนี้ครับ จะบอกแผนก็คือราคาลงมา ถ้าราคามาใช้โซนนี้ใช่ไหมครับมีแท่ง กลับตัวนะครับ มีแท่งกลับตัวแล้วก็ขอให้หนึ่งอย่างน้อยสักแท่งหนึ่งหรือสองแท่งก็ได้นะครับแต่ถ้าสองแท่งก็จะชัวร์นะครับแล้วก็บายขึ้นไป อ่าอันนี้คือโซนแรกนะครับ แล้วก็แผนที่สองแผนที่สองก็คือรอราคามาใช้โซนล่างครับ อืม ไม่ใช่โซนล่างแต่เขาก็ห้ามห้ามหลุด low นี้นะครับเพราะ low นี้เป็นคนส่ง ส่งขึ้นมาทำ high ได้ใช่ไหมล่ะครับก็ ภายในโซนนี้แหละก็ให้เขาทำ pattern ขึ้นไปครับอืมแต่ขอเป็น pattern แบบ แบบนี้จะสวยกว่า ก็คือเป็น pattern คิว เอ็ม นั่นแหละครับ pattern คิว เอ็ม ก็คือรอให้ราคาชนะ high ที่ส่งมาทำ low ได้ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็เราก็จะยอรอย่อ
อืม
buy ที่โซนนี้ครับแต่โซนนี้เราก็ตีตี
บ๊ายบาย
Fibo เข้าก็ได้ครับ อืมใน time frame ที่เล็กลงอาจจะเป็น เอ็ม สิบห้า ก็ได้ จะเห็นพฤติกรรมของเขานะครับ อ่า แล้วก็รอ หกสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบแปด ประมาณนี้ครับ สองแผน สวยๆ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ใช่หน้าที่เราคือรอก่อนนะรอก่อน
อีกอย่างก็คือว่ามัน มัน sideway ด้วยอะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้เราตอนนี้เราเทรดในกรอบ sideway นะครับกรอบ sideway ก็ sell high buy low ฮะ
ค่ะ ค่ะ
sell high buy low ได้ ก็คืออย่างตรงเนี้ยถ้าเราเห็นว่า low ไหนที่สำคัญที่ส่งขึ้นไปทำทำ high ใช่ไหมครับก็เห็นว่าเออ low นี้แหละ ที่มันส่งขึ้นไปทำ high ใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วที่ถ้าเราตีสวิงอะมันก็เป็นสวิงที่ชัดเจนแล้วนะครับเป็นสองสวิง อ่าสามสวิงละ อืม โอเค แผนก็
อาจจะเป็น หนึ่งสามสี่ห้าแล้วลงมา A B C ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็มองว่ามันเป็นหนึ่งสามสี่ห้าก็ลงมาเป็น
ที่คาดกัน
เอ บี ซี ครับแต่ถ้าแบบ ถ้าเราจะบายให้แบบสบายใจเลยนะครับก็ต้องต้องรอราคาขึ้นมาชนะ B นะครับที่เรามองเนี้ยมันเป็น B นะ
อืม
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 ถ้าราคาขึ้นมาชนะ B แล้วครับผมว่าลงมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กขึ้นไป ชนะ B ได้ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็จะรอย่อ เอ บี ซี ใน time frame เล็กนะครับแล้วก็ buy ขึ้นไป อย่างนี้จะปลอดภัยครับ
อือหือ
อืมมันเขาเรียกว่าใช้ความเสี่ยงที่ต่ำลงแล้วกันนะ
อืม
<laughs> ใช่ถ้ากับว่าตอนนี้ก็จะเป็นสามแผนแล้วจากสองแผน <laughs> โอเคเอาเอานี้ออกก่อน อ่านี่ครับแผนประมาณนี้ครับ สวยงาม
อืมสุดยอด ตามเนี้ยเราตามโซนแหละ
อืม อันนี้ให้เป็น
อย่างน้อยก็รอแรงซื้อเข้ามาก่อนนะ
สีแดง อืม นี่สีส้ม ให้เป็นไฟไฟจราจรเลยครับอ่าใครชอบแผนแผนส้มแผนแดงแผนเขียวก็ จัดได้เลยครับ
อืม
เลือกตามใจชอบ
<laughs> ใช่เอาเลือกตามใจชอบเลย ส่วนแผน sell อย่าไป sell เลยฮะ <laughs> buy ไปก่อนนะ
<laughs>
ถ้าถ้าจะ sell ก็คือรอให้หลุดกรอบไปก่อนครับกรอบ sideway อะเพราะตรงนี้มันติด demand ใช่ไหมนะครับ อืม
ค่ะ
หรือไม่ก็รอให้มันทำลาย demand wick ไปเลยแล้วค่อยหา sell ก็ได้ครับ
เออรอรอทำละ demand ของ time frame day ไปเลยถ้าจะ sell
อืมแล้วตรงนี้มันผมก็แผน sell เลย
ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็คือยังยังมองหน้า buy อยู่เนาะ
ใช่ครับ
อืม
มอง sell ไม่ออก แต่ถ้าจะ sell สั้นๆก็อย่าไป sell นะเสี่ยง
รอ buy รอ buy
โอเคครับ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออย
ขอบคุณค่ะ
ครับ stop ก่อนฮะ